สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ เมนูวันนี้นะคะกับข้าวบ้านๆค่ะอ่อมนะคะอ่อมไข่ผำนะคะอ่อมไข่ผำใส่ไก่ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ร้อนๆเลยนะคะ นี่นะคะ อีกหนึ่งเมนูแซ่บนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ไข่ผำนี่เขามีประโยชน์มากๆนะคะ ใครที่ไม่เคยกินต้องลองเนาะ อร่อยมาก อิ่มแล้วค่ะทุกคน แกงไข่ผำนะคะ อ่อมไข่ผำวันนี้แซ่บมากๆค่ะ ใครที่ยังไม่เคยกินไข่ผำนะคะ เจอที่ตลาดนะคะ ลองซื้อมาแกงกินดูค่ะ ทำได้หลายเมนูนะคะสำหรับไข่ผำแล้วก็มีประโยชน์มากๆ ลองเข้าไปหาข้อมูลดูนะคะใน Google เนาะ แล้วจะรู้ว่าไข่ผำนะคะ สาหร่ายบ้านๆของเราเนี่ยมีประโยชน์มากจริงๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับเมนูแซ่บๆค่ะ ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็ก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์และก็ทุกแชร์ค่ะ